สวัสดีครับ คลิปนี้เราโชคดีที่จะมาดูมาพบกับ
ปาบา
ตำนานตะปาวาด
อ่า
ตำนานของโบราณที่มีชีวิตอยู่
ครับ
พี่สันบลูพี่สันสนธิเดี๋ยวก่อนให้พี่สันสนธิพูดก่อนว่าทำไมเราถึงป้านี่เป็นของโบราณ
บลู
ป้าเนี่ยคือพิพิธภัณฑ์ที่ยังเดินได้ครับ
พิพิธภัณฑ์มีชีวิตที่
จากการค้นคว้าของผมครับ ย้อนกลับไปพันกว่าปีที่แล้ว ตอนที่ขอมเนี่ยเขาขึ้นมาทำตั้งบ้านเมืองอยู่ที่นี่มาสร้างปราสาทสร้างอะไรเนี่ย เขาเอาคน อีกกลุ่มหนึ่ง
เขาชนมาทำ
มาเป็นคนงานก่อสร้าง
ครับ
คนเหล่านี้เป็นชาวส่วยอยู่แถวแถวชายแดน
เป็นบลูไหม
เป็นบลูแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าบลู
จ้ะ
คราวนี้
เฮ้ยบ
ขอมเนี่ย
ลูเนี่ยไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่บลูนี่
ไม่
บลู
บลูคือชาวบลู
บลู
<laughs> ชาวบลูนะครับชนเผ่านี่เป็นชนเผ่าบลู
ชาวบลูนะแต่
จ้าชาวบลู
เผอิญเขาออกเสียงคำว่าบลู
บลู
แต่ว่าไม่ใช่แปลว่าน้ำเงินนะ คราวนี้ ชาวบลูชาวสวยชาวกุสุมานที่เรียกว่าโซ่เนี่ย ก็เป็นกลุ่มคนที่มากับขอม
ครับ
อืม
เอามาก่อสร้างมาทำนู่นทำนี่มาดูแลช้างมาทำอะไรแล้วแต่นะ
อืม
คราวนี้พออาณาจักรขอมล่มลงไปเนี่ยนะ พวกเจ้านายเนี่ย
ครับ
แน่นอนครับ เจ้านายนี่เวลาอะไรเดือดร้อนนี่เขาไปได้ครับ
ครับ
ถูกไหมครับเขามีพาสปอร์ตเขามีวีซ่าเขาคือพูดง่ายเขาหนีไปหมด
มานั่ง อืม
คราวนี้ชาวบลูชาวโซ่เนี่ยเขาเป็นอีกชนชั้นหนึ่งเขาเป็นคนงานเป็นอะไรเขาคงคิดแล้วส่วนหนึ่งเอ๊ะกลับไปก็ไปเป็นลูกน้องเขาคือเก่า
อืม
ก็อยู่คืออยู่แถวเนี้ยมาอยู่กันหลายร้อยปีแล้ว มันก็อยู่สบายอ่ะ ถ้างั้นขอมจะกลับก็กลับไปสิ ก็ฉันไม่ไปด้วย ฉันอยู่นี่ฉันสบายเพราะอะไรฉันมาอยู่นี่หลายชั่วอายุคนแล้วแล้วก็อยู่หาอยู่หากินแต่ประเพณีเขาเนี่ยยังอยู่
อืม
แล้วก็เผอิญถ้าไปอำเภอกุสุมาน ชาวบลูชาวโซ่ชาวทวึงเขามีทวึงด้วยนะ
ทวึงมีด้วยเหรอ
มีครับเป็นโซ่ทวึงแต่เขาเรียกตัวเองอย่างไง
อืม
คนเหล่านี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ค่อยแต่งงานกับคนต่างถิ่น
ฮะ
ครับลองถามป้าเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเอาสามี
ป้าไม่เอาคนเอาไม่เอาเขยนอกอำเภอ
สมัยก่อนเนี่ยเขาแต่งงานกันเอง
ไม่ อีทบลูชอบบลูเลย
ครับเขา
เอากันโซ่กับโซ่เอากัน
เขาคือถ้าเอาคนอื่นมาจีบลูกสาวบ้านนี้เป็นคนอื่นเขาจะกีดกันออกไปเลย
จะ
ไม่เขาไม่ให้เอา
เขาไม่เอาเลย
อืม
คือคล้ายๆว่าเขาเนี่ยผสมเลือดชิดอยู่ในประเพณีเขาฉะนั้นวัฒนธรรมของเขาเนี่ย เขาไม่มีตัวเขียนนะครับเขามีแต่คำภาษาพูด ฉะนั้นแต่ที่เขาหลงเหลืออยู่เนี่ยเป็นเพราะเขาสืบทอดทาง DNA สืบทอดทางปู่ย่าตายายภาษาที่เขาใช้เนี่ยเขาสอนกันด้วยคำพูด
แต่ปู่ย่าตายาย
แล้วก็ดูรูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยกับคนอีสานตอนบนเนี่ย เป็น DNA ล้านช้าง ออกขาวๆ แต่ว่าดูคุณป้าเนี่ย ถ้าคุณป้าไปเดินอยู่ที่เมืองเสียมเรียบนะวันเนี้ย
เข้านั่นสบายเลย
เขา เขาจีเด้งภาษาเขมรอาจแต่นี่ถ้าคุณป้าไปที่เมืองอลองที่เขมรเนี่ยเขาอาจจะไม่ตรวจวีซ่าเลยนะ
นี่เสร็จแล้วเขาอาจจะเข้าปราสาทนั้นเลย
เขาไม่ต้องเสียบัตรครับ
ไม่ต้องเสียบัตร
นี่ถ้าไปกับผมนะผมต้องซื้อบัตรนะ
แต่อย่างนี้ไปปุ๊บ
นี่เขาเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยแล้วคุณป้าไม่ต้องพูดมากนะ
นี่โครงสร้างหน้าของป้าเนี่ยเขาดูหน้าตานี่โครงสร้างหน้าตาของเขมรโบราณของโบราณ
เป็นครับดู DNA คุณป้า
ครับ
ออกดำๆแล่ๆจักหน่อยแล้วดูโครงหน้าเขานะแล้วดูภาษาที่เขาใช้คราวนี้คุณป้านับ1 ถึง 5
10เลยอ่ะ10เลย
นับ1 ถึง 10
มวยบ้าไปปูนเซิง ตะปัด ตะกีกีกว่า10ตนะ
คราวนี้ผมนับ1 ถึง 5ภาษาเขมรปัจจุบันนะ มุ้ยปี้เบียนบุมปรำ
ถึง10เลย
ผมนับได้แค่5
เดี๋ยวผมจะนับภาษามอญให้ฟังว่าภาษามอญก็มัวบ้าป้อยโปนโซนราวโปจามจิกจอ นี่มอญ
คราวนี้คุณป้าพูดคำว่าน้ำ ภาษาเขมรปัจจุบันตึก
ภาษามอญภาษามอญได้
คราวนี้ม้า
มา
แซ่
ภาษาเขมรปัจจุบันอาแซ่
มอญก็ใช้แซ่
ภาษาไทยปัจจุบันนี้ก็เลยอาชา เพราะว่าสระอาเนี่ยคนกัมพูชาเขาออกเป็นสระแอ อย่างเช่นเนี่ยพระเขาเรียกพระ ใช่ไหมครับอย่างพระวิเหยพระวิหารสระอาเนี่ยฉะนั้นคนไทยออกเสียงม้าว่าอาชา แต่คนเขมรเรียกอาแซ่
ในนี้ยังพูดภาษาโบราณกันอยู่ไหมป้า
บ้านน่ะพูดอยู่
พูดอยู่
พูดแต่ว่าพูดกับลูกล่ะพูดภาษาผู้ไทยพูดไทยก็ได้พูดอะไรก็ได้
เขา
ถ้าคุณไตรเทพเนี่ยไปอยู่ในหมู่บ้านเขาแล้วถ้าเขาไม่พูดภาษาอื่นด้วยนะคุณไตรเทพเหมือนกับอยู่ต่างประเทศ ผมโดนมาแล้วครับ
นี่
คุณป้าเขาเรียนภาษาไทยนี่คุณป้าเขาพูดภาษาที่สองกับเรานะ นี่
ป้าพูดภาษาภูไทยได้อีก
ภูไทยก็ได้
ภาษาไทยก็ได้
ภาษาไทยก็ได้
อันนี้ก็คือภาษาเขมรโบราณที่อยู่ที่ตกขอมโบราณ
ภาษาของเขาเนี่ย เป็นภาษาบลูที่เขาพูดกันเองแต่เผอิญเราเนี่ยเป็นคนต่างถิ่นมาพูดกับเขาเขาก็เลยต้องสื่อกับเราด้วยภาษากรุงเทพภาษาภูไทยภาษาลาว เขาแต่ถ้าเขาสื่อกันเองเนี่ยเขา
ใช้ภาษาบลู
ลองเอาอันนี้
ภาษาบลูแต่ไปฮอดบ้านยายนี่เนาะที่เขาว่าเฮ้ยโป๊ะเลยโป๊ะจะได้จุกี้กับไม่รู้เรื่องล่ะ
ถ้าคุณไตรเทพไปอยู่ในบ้านเขาเนี่ยคุณไตรเทพไม่รู้เรื่อง คุณไตรเทพไปคิดว่าอยู่ต่างประเทศ จริงๆคุณป้าลองพูดกับลูกไหนมีลูกคนไหนพูดบลูได้มีไหม
เราพูดได้บ่เราพูดได้กะ
ลองมาสื่อกับ
นี่คนนี่อยู่ปอไหนมาเนี่ย
ม.3
ม.3
หนูพูดภาษาบลูได้ไหมลูก
มานี่
ลองพูดกับนี่เป็นยายหรือเป็นแม่
จะพูด
พูดกับยายพูดกับยายเอานั่งติดกับยายลองพูดกันสัก 2-3 ประโยคให้ดูดิ
คุยกันพูดภาษาบลูเลยเหรอ
ลองคุย
ไม่เป็นไร พูดพอแล้วนางเอ้ย
อย่างนี้ก็เลย
ว่าให้ โปะจวัดนะ
เออ
เออโจรโก้ให้โจรโก้ตื้อไหน
แซงเจอกับเปิดจะโดยบ่
เออปเซงเจอก็ ขี่รถจะปจาโดย
จะโดยจะกระจูวินให้
เออ
อันนี้คุยอะไรกันเมื่อกี้เนี่ย
คุณไตรเทพฟังออกไหมถามก่อน
ไม่ออก <laughs> ไม่ออกแล้ว
หมายถึงแบบว่า
ผมไม่ออกตะกี้คุยอะไรกันครับ
ขึ้นมาวัดแล้วก็ลงไปทานข้าวแล้วก็กลับบ้านค่ะ
นี่คือภาษาบลู
ชาบรูเนี่ยบลูจริงๆ
ใช่ครับ แล้วคุณไตรเทพฟังออกไหม สักคำเดียวเนี่ยคำออกไหม
นี่ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับว่าคือภาษาบลูนี่พูดกันมาเป็นพันปี
เขาสื่อกันมาเป็นพันปีเขาถ่ายทอดกันมา
พันปีใจพ่อใจแม่ใจปู่ย่าตายายจักมาจากไหนมาจากประเทศเขมรผสมกันเลย
ไม่รู้ละ แล้วคุณไตรเทพว่าเขาเป็นเราเนี่ยเหมือนคนต่างชาติกับเขาเลยนะ
ถูกคือเราเนี่ยเป็นคนต่างชาติแล้วเพราะว่าเรามาอยู่ที่หลัง
ใช่ครับ
คือเราเป็นผู้รุกรานแล้วนี่
ใช่ครับ อย่างผมเนี่ยคนเอางี้ถ้าเอาผมไปปล่อยไว้ที่บ้านหินแตกนะแล้วถ้าป้าไม่ยอมพูดไทยกับผมนะ
อ่า
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะป้าลองพูดกันอีกสิว่าวันนี้มาทำอะไรที่นี่
ไม่รู้เรื่อง ที่กับป้านี่กันเห็นเนาะอ้าวเอาช่วยหน่อยโต๊ะจะแล้วหันไปหาจะหุ้มเฮ้ย อ้าว
นี่ว่า
แต่ว่าคนนี้มาจากไหนไม่รู้เรื่องเลย
อ่า
เออ
นางลองอธิบายดิ
ไอ้นางว่า ไปไหมนาง
แปลว่า คุณคนนี้เข้ามาจากไหน
มา
อ่า
ผมฟังไม่ออกเลยแม้แต่คำเดียว
นี่
เนี่ยแสดงว่านี่จังหวัด
จังหวัดเดียว
สกลนครนะ
ยังหมู่บ้านเดียวยังมีภาษาอื่นไหมนอกจากบลู
เขามีงี้ครับถ้าไปกุสุมานเนี่ยเป็นภาษาโซ่
กุสุมานก็มีบ้าน คำแหวก็พูดแบบยายบ้านนาเราก็พูดแบบยายบ้าน
นาเราจะภาษาไม่เหมือนกัน
แต่ว่าภาษาไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันเหรอไม่เหมือน
ไม่เหมือนค่ะ
กัน
หนูเล่าให้ฟังหน่อยยังไง เล่าเป็นภาษาบวน
ถ้าสมมุติพูดไก่นะคะบ้านหินแตกจะพูดว่าด้วย
แล้วก็แปลเป็นไทยแปล ไก่ไก่
บ้าน
อันด้วย
ใช่
อ่า
ด้วย
รวย
ด้วย
อ่า
บ้านคำแหว
แล้วบ้านนาเราก็จะพูดว่าด้วย
อ่า
ด้วย
อ่าไก่เหมือนกัน
โดย
ใช่ค่ะไก่เหมือนกัน
คำเขาเพี้ยนคือมันอย่างนี้ครับมันจะเหมือนภาษาอังกฤษ
อ่า
ใช่ค่ะ
คนอังกฤษเนี่ยเขาก็พูดภาษาลอนดอน
อ่า
พอมาอยู่อเมริกาสัก200ปีก็เป็น American English
อ่า
ใช่ไหมไปอยู่ออสเตรเลียก็เป็น Australian
อ่า
เป็นกูดาย
อ่า
ภาษาเดียวกันแต่เพี้ยนไปที่เพี้ยนเนี่ยเป็นเพราะว่างี้ครับพอต่างพื้นที่ภาษาภูไทยเนี่ยภูไทยพันนา
อ่า
ผู้ชายไปสิเลย
ไปสีเลอ อันนั้นไปตะเลอ
อ๋อ
ว่าข้าอือว่าไปก็เลิกบัว
แค่ มา
ว่า
คือ ต่างกันแค่10 กิโลเมตรเนี่ย
อ่า
ก็เพี้ยน บ้านนาดีเนี่ยกับบ้านหนองไผ่บ้านหนองไผ่ว่าวภูไทยเดี่ยว
อ่า
บ้านนาบีว่าวเล่า
อ่า
ฉะนั้นสกลนครเนี่ยนะครับแค่ห่างกันไม่กี่คืบเนี่ย ก็ภาษาต่างกัน
เฮ้ยนี่เป็นเดี๋ยวและมีแนะนำจังหวัดแนะนำอำเภอให้หน่อยนี่เป็นภาษาอะไรนะภาษาบลู
อันนั้น
แนะนำเอาชวนไปเที่ยวหน่อย
หนูแนะนำที่ว่าหนูชวนคนมาเที่ยวบ้านหนู
บลูเอามีงานประเพณีเอาเนี่ยมีประเพณีอะไรพูดให้ฟังหน่อย
พูดเป็นภาษาบลู
สำหรับคนที่ผมก็ตื่นเต้นที่เป่งเลยเกิดมาเมืองไทยนี่ยังไม่รู้คนชาวเผ่าบลู
หนูลอง
พูดเชิญชวนไปเที่ยว
เชิญชวนมาเที่ยวบ้านหนู
ว่าภาษาบลูบ่
ภาษาบลูดิภาษาบลู
อ่า
ป้าให้เปิดเจอวินให้
ปออันนั้น ปอวีฮิเด้อปอเที่ยววีฮิไปเปลือวีฮิเด้อ
บึนบุญกฐิน
อ่า
บึนบนได้อะไร
บืน บนบืนชอบพบแยะ
โมบนเจอยังไงไม่เปิดบ่
ไปปอไอ้บ่ ที่รายการข่าวเขาพูดกับ
ไอ้ที่รุ่นหนูยังพูดได้เยอะไหม
ไป
ก็
นักเรียนเทพสวัสดิ์เขาจะพูดภาษาโซ่นี่แหละ
เยอะอยู่ค่ะแต่ว่า มัน เป็นบางครั้งที่พูดไม่ได้ บางครั้งก็พูดได้ มันเป็นบางคำ
นี่เขาสอนกันหรือเขาถ่ายการทอดทาง
เขาถ่ายทอดกันด้วยวาจาคือจุดอ่อนของภาษาเขาเนี่ย
ฟังแล้วก็จำ
เขาไม่มีตัวเขียน
อ๋อ
ฉะนั้นถ้าเด็กรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะสูญหาย
พี่ คิดว่าอีกกี่ generation ถึงศูนย์
อีกสัก 3-4 generation เนี่ยอาจจะหายเพราะว่าภาษาเขาเนี่ยเป็นภาษาที่ไม่มีตัวเขียนไงมันถ่ายทอดยาก
อ่าอ่า
ถ่ายทอดด้วยวาจาคราวนี้ถ้าเด็กรุ่นใหม่ๆไปเนี่ย
นี่ ลูกหลานนี่แบบนี้ไม่รู้เลยนะนี่
อาจจะบ่ได้แล้ว
ที่ว่าพูดผู้ไทย
อ๋อ เออจริงๆ
อย่าว่าแต่อะไรหลานผมเนี่ยหลานภูไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นอเมริกันอังกฤษพูดภาษาไทยก็ยังไม่ได้
เฮ้ย อย่างนี้นินทาเพื่อนสบายเลยดิ
โอ้
ตัวนี้ด่าคนต่างถิ่นด่าเรานี่ยังไม่รู้
เอางี้ เขาพูดให้ร้ายเราเนี่ยเราไม่รู้เรื่องหรอก
เวลากะ คนบ้านนอกมาเข้า บ้านยายเนาะยายถามมันไปใส่ บ่ถามบ่ปากเลยโอ้ยชอบมาอยู่เนาะเขาว่า
เรา
น่า
จะ
ก็หนุ่ม
นินทาเลย
ที่ให้ที่เนาะไม่เนาะไม่ได้เยอะเขาว่า
ครับ
เห็นไหมเราฟังไม่รู้เรื่องเลย
ว่าก็จะว่า
เอ๊ะเดี๋ยว ภูที่ไหนอำเภออะไรนะ
อำเภอพนานิคมครับ
บ้านหิน
อำเภอนี่อำเภอกุสุมาน
อำเภอพนานิคม
อำเภอพันนาค่ะ
พนานิคมนี้มีงานประจำปีอะไรไหมมีอะไรที่น่าเที่ยวไหม
บ้าน นี่
มีค่ะ มีเยอะ
มี เข้าพรรษาแล้วก็
เหมือนคนไทยไหม
สงกรานต์ ปีใหม่
เข้าพรรษาเหมือนคน
แล้วก็บุญห่อข้าว
บุญห่อข้าวเหมือนคนไทยไหม
เหมือนคนไทยแต่ว่า
เหมือนค่ะ
คืองี้เขา
ลูกหลานมาแต่กรุงเทพอะเขา
มาเอาประเพณีของไทยเนี่ย คือทุกวันเนี้ย ประเพณีที่เขาใช้เนี่ย รัตนโกสินทร์เอามาให้เขา
อ๋อ
ล้านช้างมาให้เขาแต่สิ่งที่เขาเหลืออยู่เนี่ย
แล้ว
คือภาษากับรูปร่างหน้าตา
ภาษา ไม่ มีประเพณีที่เป็นบรูไหม
ประเพณีพื้นเมืองของบลูจริงๆความเชื่อของบลูมีไหม
ความเชื่อ เกี่ยวกับความตายเลยไหม
มี
เช่น
อะไรครับ
คนตา จะเขาว่า คนตาจะกินเขาไปได้เอายาคู่เนาะ
อ่า
อะไรสิเทศเอ็มลองจองแจงลองจองแจงอะ กะชัน
กับบู
ก็
เลย
อะโล อะโลไม้ไผ่นะที่ว่ารูแล้วดอกอะโล
อ่า แปลเป็นไทยหน่อยแปลเป็นภาษาไทย
อะโล
เขา
แปลเป็นไทยหน่อย
ไม่ได้นิมนต์พระใช่ไหม
ไม่ได้นิมนต์พระแต่ว่าเอาบั้งไม้ไผ่มากระทุกับพื้น
ตายแล้วกัน กันทำนั่น
อ่า
ค่ะแล้วก็รอบ
ยังกันนะ รอบกองโฟนน่ะที่
อ่า
ที่เขาตั้งโลงศพแล้วมันจะเป็นไม้แล้วเขาตั้งโลงศพข้างบน
หมดคืน ก็ว่าเขาในนั้นก็ว่าเทศนะว่าเทศ
หมายถึงว่าให้คนเดิน
ใช่ค่ะ
เขายังจัดอยู่ไหม
ให้ลูกให้หลานนะให้ลูกให้หลาน
เขายังจัดกันอยู่ไหมประเพณี
จัดแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะทิ้งแล้วแต่เก่ากัน
เดี๋ยวนี้เขา จะทิ้งแล้วแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยจัด
อันแต่ ยายของยายนี่ ยายของยายเนี่ยทำแบบนั้นแล้วว่าเกิกเกิกเกิกยายก็เสียเหล้า
ทำอยู่นานไหม หรือทั้งคืน
ทั้งคืนเลย
ทั้งคืนค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวน้อง
เมื่อวานคนว่าเทศกับเหมือนกับยาคู
เฮ้ยพี่เคยได้เห็นไหม
ไม่คือ
ผมเห็นครับผมเห็นแถวกุสุมานคือแต่ว่าบ้านหินแตกผมยังไม่เห็นแต่ว่า
เดี๋ยวนี้กุศมานไม่ถือ
ผมนึกภาพว่ากุสุมานเนี่ยก็เป็นชาวโซ่คือจริงๆแล้วในสกลนครเนี่ย เอาโซ่กุสุมานกับบลูมาคุยกันเนี่ย
ไม่รู้ยัง
บางคำก็ไม่รู้เรื่องนะแล้วผมเอาลูกน้องผมเนี่ยเป็นส่วยมาจากศรีสะเกษมาสัมภาษณ์บลูอีก
มันบอกเขมร
คืออย่างนี้ครับ
สวยศรีสะเกษเขาคิดว่าเป็นเขมรเรา
เขาพูดกันได้ประมาณ 20-30%
บอลอันนี้ฮันเขาว่าวัน ควันรู้ว่าซองร้อยอะไรว่า
อ๋อ
คนตายอ่ะซองร้อยจะเอาบังไม้ไผ่อ่ะเอามาไผ่มาตีอ้อมอ้อม อ้อมคนตายน่ะ
เขาทุกคนที่แก่หรือทุกคนตาย
ไม่แก่ทั้ง
ทั้งแก่ทั้งเด็ก
เออ
อ๋อ
ทำหมดเลยแต่กี้แต่ก่อนไม่มีพระนะ
เดี๋ยววัน
โรงเรียนเทพสวัสดิ์ก็ทำค่ะ
นี่เลย
เหรอ
ทำ
โรงเรียน
หนู
เหมือนกัน
เทพสวัสดิ์คือโรงเรียนอยู่ใกล้ๆปราสาท
นี่แหละค่ะไปทำ
เดี๋ยววันหลังมือหนูไปทำหนูไลน์บอกหน่อย
ภูเพกนะ
ว่าไหนเดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวจะมาขึ้นมาทำ
ทำ อาจารย์ฤทธิ์ทำอ่ะตอนนี้
วันไหนมีคนตายปุ๊บนะ
มันจะไม่ใช่มีคนตายค่ะแต่ว่ามันจะเป็นพิธีแบบว่าครูจะให้ไปรำบวงสรวงคล้ายๆแก้บนอย่างเงี้ยค่ะจะได้พูดภาษาบรูนี่แหละค่ะแล้วก็ รอบๆครูก็จะทำเป็นศพขึ้นมา
อ๋อทำเป็น
อ๋อเขาท
คน
สาธิต
ำเป็นสาธิต
ค่ะสาธิต
งานประจำปีประมาณไหน
ครูของหนูชื่อครูอะไรอาจารย์
คุณครูอุฤทธิ์ม่วงมณี
อ๋อครูอุลิศเดี๋ยวแกเป็น แกฟ้อนรำเก่งๆใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
นั่นละ
อ๋อแกย้ายมาจากเทพสวัสดิ์ไม่ใช่เหรอ
งอยายแต่ กาฬสินธุ์บอก
ครับ
เหรอ
น่าจะใช่ค่ะแล้วก็มา
กาฬสินธุ์จะมาเทพสวัสดิ์
แต่เป็นครู
เทพ
เดี๋ยว
เลย
สวัสดิ์
เป็นครูสอนนาฏศิลป์ใช่ไหม
จ้า
ใช่ค่ะเป็นครูสอนนาฏศิลป์
มืออ่อนๆ
อ๋อหนูวันไหนไปสาธิต งานประจำปีนี้สาธิตของกุสุมานหรือไง
คืออย่างนี้ครับ
ที่ ประเพณีนี้
เดี๋ยว วันบลูลำลึกเนี่ยมีไหมลูก มีไหมอ่ะ
บูรำลุกก็มีเนาะ
ว่าเดือนไหนครับ
อาจารย์นะเนาะ เดือน
ก็ ประมาณ ไม่สิ้นเดือนก็กลางเดือนค่ะ
เดือนไหน
เดือนไหน
ถ้าเปิดเทอมครูก็น่าจะให้ไปรำ
อ๋อ
เดือนกรกฎานี่แหละลูก
อ๋อ
ค่ะน่าจะใช่
อ๋อเขาอาจจะย้อนรอยเดี๋ยวผมจะขึ้นมาทำปูลำลึก
เขา
ที่เขาทำลำอยู่สกลนี่เนาะ ไม่ยัง
ใช่
คือบลูเนี่ย
อิตาเลียนบ่
เขาอยู่เฉพาะ
ที่อาจารย์ชุน
อำเภอพนานิคมนะ
พนานิคม
แต่ว่าถ้าทวึงเนี่ยเขาเป็นอีกบ้านหนึ่ง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> ไกลไป
คือเขามีเผ่าย่อย
เผาย่อยอีกเผาย่อยนี่เผาใหญ่อีก
ๆครับ
นาง
หนูเคยได้ยินโซ่ทวึงไหมลูก
โซ่ทวึง ทางบ้านเรา
แล้วโซ่กุสุมานหนูรู้จักไหมลูก
สูงเซนด้วยเนาะ
โซ่ทวึง
เอาให้หนูไป กุสุมานหนูพูดเขารู้เรื่องไหม
ครูยังไม่เคยไปเลยครูชวนไปเลย
อ๋อนี่ลูกหลานเป็นบลูหมดไหมแต่พ่อแม่
ไม่เคยพาไป พูดพอพูดได้แต่หนูค่ะถ้าทางบ้านนะคะพูดได้แต่หนู
ไม่พ่อแม่เป็นบลูไหม
แม่
ไม่ค่ะ
แม่เป็น
แม่ของนี่ก็เป็นแม่ลูกของยาย
แล้วพ่อ
พ่อเป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อแม่
มาผสมกันนะ
พ่อเขาเป็นล้านช้าง หนูเบาเล่าได้อยู่บ่
ได้ค่ะได้
มา
ไหน
เขาเพราะว่าพ่อเขาเป็นล้านช้างไงแต่แม่เนี่ยเขาเป็นบลู
ไอ เราเนี่ยเป็นคนต่างชาติใช่ไหมพี่เสิร์
ไอเรานี่ต่างชาติ
เราเป็นคนต่างชาติพ่อเขาเป็นพื้นถิ่นเรามาลุกลานดิ
ใช่ครับ ฉะนั้น
ใครอย่าภูมิใจนะครับว่าเป็นคนไทย
นั่นคุณป้าเนี่ย คุณป้าชื่ออะไรคุณป้าสวัสดิ์วาสนาคุณป้าวาสนาเนี่ยนะ
วาสนา
เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ยังเดินได้อยู่
แต่ถ้าเราไปที่นั่นเดินได้ทั้งหมู่บ้าน
ใช่ครับ
เดินได้
แล้วถ้าผม
ป้ามึงอยู่หมู่บ้านไหนบอกบ้านเลขที่ให้ชัดเจนหน่อยเนี่ยหมู่บ้านไหน
บ้านหินแตก
บ้านหินแตกตำบลไร่
บ้านหินแตก หมู่ 8ตำบลไร่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครบ้านเลขที่64
คราวนี้พูดเป็นภาษาบลู
พูดภาษาบูเพื่อ
วินหันแตะ บ้านเลขที่64ไม่เปิดกระเปอะไม่ตะมึงตะลัวไม่กระจูดงไหม
เอาละครับ
อะไร จะไปไม่จูเลยแหละ
อืม
คุณTraiThepฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
นี่เราอยู่ที่สกลนครนะเมืองสกลนคร
เอางี้ครับ ผมเอาคุณTraiThepไปปล่อยไว้ที่กรุงเบอร์ลินเนี่ยพอขอข้าวคนกินได้
ถ้าปล่อยเวอร์ลิน
ยังพอได้แต่ถ้ามาปล่อยบ้านหินแตกเนี่ย
ได้แน่นอน พานี่
ไม่รู้เลยแต่คำเดียว
ครับ
ภาษาเยอรมันเนี่ยผมยังพอพูดได้ 4-5 ตัวแต่ภาษาบลูเนี่ยตัวเดียวผมก็ไม่ได้
เฮ้ย
นี่คือจังหวัดผมนะครับ นี่คือจังหวัดสกลนครของผม
คือ จังหวัด พี่สนธิพูดกี่ภาษา
จริงๆแล้วเนี่ย
จังหวัดเนี่ยพูดกี่ภาษาจังหวัดสกลนครพูดกี่ภาษา
อย่างน้อย6 ภาษา หนึ่งภาษารัตนโกสินทร์คือภาษาสองภาษาลาวว่าวลาว ภาษาภูไทย ภาษาโย้ยภาษาย้อ ภาษาโซ่ ภาษา
บลู
บลู ภาษา อะไรของทางอำเภอ นู่นนะครับทางสว่างแดนดินไปทางกุดบาก มีทั้งหมดอย่างน้อย6ภาษาครับ อย่างน้อย
เอาละครับสำหรับ
เห็นไหมครับจังหวัดเดียว
คือจริงๆเรื่องเหล่านี้มันน่าศึกษามากมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากว่าบ้านเรานี่มันมีอะไร
มันหมดเลยเด้อบัดนี้เด้อหมดภาษาสู้
เดี๋ยวก่อน
คันบ่
คนบูเขายังแต่งงานกับคนบูอยู่
แต่ง
ยังอยู่ยังมีอยู่
นี่
แต่ว่าก็ได้เคย
คน
ได้เขินข้างนอกมาแล้วมีเลือดผสมแล้ว
คนบลูก็แต่งกับคนบลูแต่ว่าลูกของเขาก็ไปแต่งกับ
คือ
ผู้ไทยผู้ไทยผู้นั่นุ่
ร นยายเนี่ย
ยังถูกบังคับเหนียวแน่น
เขายัง ยายเนี่ยยัง ได้สามีเป็นบลูแต่พอรุ่นลูกเนี่ยสามียาย
สามีคนโคราช
คนโคราชมาเมดแล้วแสดงว่าเมดแล้วแล้วพ่อแม่ของยายเด๋
อ้าว
พ่อแม่ของยายก็บลูเอาบลูเลย
มาพอมารุ่นยายเนี่ยพอยายอายุเท่าไหร่ครับกันนี่
60 กว่าแล้ว
แสดงว่าคุณยายรุ่นเนี้ยเริ่มได้สามีต่างถิ่นแล้วแต่ว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยบลูเอาบลูใช่ไหมยายงั้นแสดงว่าลูกของยายเนี่ยเป็นซอดแล้ว
ซอดแล้ว
ครึ่ง
ซอดแล้วเหรอ
ซอดก็คือครึ่งต่อครึ่ง
ซอดแล้ว
ลูกครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่ง
<laughs> ลูกซอดนี่คือลูกครึ่ง
ครับ
ถ้าเซี่ยวอ่ะ
เซี่ยวนี่ก็คือ 25%
เป็นลูกกับภาษานี้
ครับ
ยังไม่มีฮะ
ยังครับ
มีแค่ไม่ลูกซอดลูกครึ่ง
คำว่าซอดนี่คือเป็นแปลว่าพันธุ์ผสม
<laughs> พันธุ์ผสม
ครับ
โอ้มันยังหำ
ครับ
ตีกันบอก
อ๋อนกยุง
พี่สันโทธิ
ไอ้สแหละนาว
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า
อ๋อสวัสดีครับ
ขอบคุณ